โบกี้ไลอ้อนตอบว่าไงหลังเพลงวาดไว้โผล่ในข้อสอบเข้ามหาวิทยาลัย เฉลยแล้วข้อสอบนี้ตอบอะไร ล่าสุดสาวโบกี้ได้เคลื่อนไหวแชร์สตอรี่อินสตาแกรมที่มีสาวคนหนึ่งขอความช่วยเหลือบอกว่าช่วยด้วยค่ะพี่โบกี้ ข้อสอบเข้ามหาลัยปีนี้เขาเอาเนื้อเพลงวาดไว้ของพี่ท่อนนี้มาออกแล้วถามว่าตรงกับหลักธรรมในข้อใดในฐานะที่พี่เป็นเจ้าของเพลง พี่ช่วยหนูหน่อยนะคะ เปิดข้อสอบมาหน้าแรกหนูร้องไห้เลยเนื้อเพลงพี่กินใจจัด #เด็ก66 #A-level66 ทางนี้เปิดคำถามและตัวเลือกคำตอบว่าบรรจงวาดฝันให้งดงามเหมือนเก่าสุขเกิดเพียงเราถ่วงให้จมดิ่ง เพียงแค่ตื่นนั้นก็เลือนลางทุกสิ่ง เพราะความเป็นจริงนั้นมีบางสิ่งที่จากไป เนื้อเพลงนี้วาดไว้ตรงกับหลักธรรมในข้อใดกไก่อุปทาน4กรรม12ขอไข่โลกธรรม8ขันธ์5คอควายขันธ์5มิจฉาวนิชา5งองูกรรม12อริยวัตถิธรรม5ชอชิงมิจฉาวนิชา5อุปาทาน4ซึ่งสาวโบกี้ได้เคลื่อนไหวอีกครั้งบอกว่าโบกี้ไลอ้อนไม่ทราบสิ่งนี้และบอกว่าโบกี้ไลอ้อนออกเพลงใหม่ X ออกข้อสอบ #A-level66